กลับมาคุยกันต่อนะคะ กฎหมายฮาเฮกับเจนิฟู้ดนะคะ เมื่อช่วงที่แล้วเนี่ยเราคุยเรื่องของโรคฮิตอย่างโรคเบาหวานกันไปแล้วน่าสนใจทีเดียวนะคะ แต่ว่าก่อนจะไปพูดอีกหนึ่งโรคฮิตมีข่าวดีด้วยใช่ไหมคะสำหรับพี่น้องชาวมุสลิมนี่นายพลมีเรื่องอะไรคะ
ครับก็ต้องขอแสดงความยินดีกับพี่น้องมุสลิมนะช่วงนี้เป็นเดือนรอมฎอนพอดีอาจารย์
ค่ะ
แล้วก็วันนี้เป็นวันแรกด้วยนะครับ
อืม
เราก็ได้รับการรับรองมาตรฐานนะครับเกี่ยวกับฮาลาล นะครับ
อืมอืม
ค่ะ
ฮาลาลนี่ก็คือ ได้รับรองเนี่ยจากประเทศไต้หวัน
ค่ะ
คือที่โรงงานได้รับรองนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ย ได้นำจำหน่ายไปไม่ว่าจะเป็นซาอุเป็น
ค่ะ
ไป
โอมานนะครับหรือนะครับ
ไปทั่วโลก ที่มีอ่าชาวมุสลิมอยู่
ครับฉะนั้นอันนี้เป็นใบรับรองนะครับที่
ค่ะ
อืม
อืม
รับรองคุณภาพของเจนิฟู้ดว่าไม่มีสารเคมีตกค้างไม่ทำจากเนื้อสัตว์อะไรอย่างเงี้ยไม่มีครับ
ค่ะ
นะครับนี่แล้วรับรองเรียบร้อยแล้วก็ ฝากให้พี่น้องมุสลิมได้สบายใจว่า
อืม
เราได้ทำตามสัญญาที่ท่านต้องการนะครับแล้วก็ที่สำคัญวันนี้มีเรื่องโรคต่างๆอีกแล้วอาจารย์
ค่ะ อ่า เมื่อกี้เป็นเบาหวานไปแล้วตอนนี้
ครับ
ครับ
อีกหนึ่งโรคฮิตอะไรคะนายพลที่จะพูดกัน
คราวนี้ถ้าพูดถึงเบาหวานแล้วเนี่ยมันก็เกี่ยวข้องกับ
ค่ะ
ร่างกายเราส่งผลให้มีโรคอื่นๆตามมา
ค่ะ
ส่วนใหญ่พอทิ้งตัวเองแบบว่าบางคนไม่ได้ดูแลต่อเนื่องอาจารย์
อืมอืมครับ
ค่ะ
ไม่ได้ ปล่อยตัวเองสเปสปะก็ ภาวะโรคอื่นก็แทรกซ้อนขึ้นมา
รุมเร้าเข้ามาอืม
ครับโดยเฉพาะหัวใจอาจารย์
อ๋อ
เมื่อเลือดมันหนืด
ค่ะ
มันไปเลี้ยงส่วนต่างๆไม่พอไม่ทันเนี่ย
เออเออเออ
สำคัญได้ว่าก็คือหัวใจจะทำงานหนัก
อืม
มันจะต้องปั๊มปั๊มจากเคยที่ทำงานปกติอันนี้มันต้องดึงเลือดแต่ว่าต้องปั๊มแรงขึ้นบ่อยขึ้นเร็วขึ้น
ค่ะ ให้เลือดมันไหลเวียนใช่ไหม
อืม
ให้เพื่อให้เลือดบังเอิญเลือดมันมาชาชาจะหนืด
อืม ค่ะ
อ่าแล้วก็ ทำให้หัวใจเนี่ย เดินผิดปกติ
ค่ะ
มันต้องเดินแรงขึ้นดิ
บาง แรงขึ้นแล้ว
เพราะมันไม่มีแรงใช่ไหม
อ่าครับ
อืม
แรงปั๊มมันอ่ะ
แล้วคราวนี้
ทำงานหนักขึ้น
ส่งผลให้
เออทำงานหนักขึ้น
บางครั้งเนี่ยนะครับ การย่อยสลายพวกเกี่ยวกับไขมันในเลือดเนี่ยมันย่อยไม่ได้
ค่ะ
อืม
แล้วก็เวลาหัวใจดึงเลือดมาก็จะมีไขมันติดมาด้วย ก็เกิดการภาวะเริ่มจะมีเส้นเลือดอุดตัน
อืม โอ้โห
ครับพอเลือดยิ่งมาไม่ได้ยิ่งไปเจออาการอุดตันอะไรจะเกิดขึ้นอาจารย์ครับนี่โอ้โหมันมันพองตัวเส้นเลือดมันยืดหยุ่นได้ใช่ไหม
แถมไขมันมาอีก อืม อืม ค่ะ
อ่าก็
มันก็พองตัวมันก็ตีบเหมือนกับว่าสายยางเวลาเรากดน้ำเนี่ยมันจะชีดแรงๆนะ
อืม ค่ะ
มันพุ่งแรงอ่า
แต่มันไปน้อยปกติถ้ามันยืดหยุ่นคือมันไปได้เรื่อยๆ
อ่า
ค่ะ
น้ำ เลือดเนี่ยมันก็จะไม่ได้ฉีดแรงแต่
ไม่ได้พุ่ง
อืม
นี่เหมือนกดสายยางไว้มันก็พยายามจะไป
แรง อืม
เลือดมันก็ทำให้บางคนเนี่ยเป็นหัวใจล้มเหลวเลยก็มีเพราะเลือดไปเลี้ยงไม่พอ
โอ้ ค่ะ
อืม
นะครับฉะนั้นวันนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือว่า
อือหือ
เกาไม่ถูกที่คันอย่างเราอาจารย์
อืม
อืม
โอ้โหไม่รู้จะแก้กันยังไงโรคนี้
ค่ะ
อ่า ถ้าไปหาคุณหมอท่านก็จะมีให้หลายวิธี
ค่ะ
วิธีที่หนึ่งก็คือ เขาเรียกว่าทำบอลลูนอาจารย์
อืม
ถ้ามันตันมันตันตรงไหน
ทำบอลลูนอ่า
ขยายมันเหรอคะ
อ่าอ่าอ่าขยายหลอดเลือด
ครับก็ต้องขยายหลอดเลือดใช้บอลลูนลงไป
อืมอืม
อืม
นะครับวิ่งไปตามเส้นเลือดนะ
อืมอืมอืม
ค่ะ
ครับแล้วก็ไปขยายไปพองไปพองไปพอง
อืม
อ่าปรากฏว่ากำลังฮิตกันทำกัน
ใช่
แบบแบบนี้ก็นิยมกันค่าใช้จ่ายก็ประมาณสักแสนหนึ่งนะครับแสนขึ้น
โอ้
การทำบอลลูนแต่ละครั้ง
เหรอ
ค่ะ
ครับก็ต้องเตรียมไว้นะครับอันนี้คือเรื่องค่า
อืม
นี่อ๋อนี่ทำบอลลูน
ใช้จ่าย ครับอ่าระบบที่สองที่นิยมกันคือแบบ อ่าใช้เครื่องยิงเลเซอร์ ยิงเข้าไปในเส้นเลือดแล้วมันจะเหมือนกับสว่านเลยอาจารย์
อืม โอ้ย
อืม
อ่าเขาจะไปสกัดออกหมดเลย
ค่ะ
อ่า
ยิงไอ้พวกไอ้ไขมันอะไร
ครับ
หรือความหนืดที่มันเกาะเกาะอยู่ตามผนังเลือดนี่นะ
อ่าครับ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 อ่าเฉพาะจุดที่มันสำคัญนะคือที่เขา
อืม
อ่า
เจอแล้วว่าโอเค
ที่เป็นปัญหานะ
จุดนี้เป็นปัญหาเขาก็จะยิงอันนี้เตรียมไว้สองแสนค่าใช้จ่าย
อืม โอ้โห
อันดับที่สาม
อืม
อันนี้ยิงเลเซอร์
ก็คือ
อืม
บายพาสอาจารย์เคย
อืม
ใบพัด
ได้ยินนะ
เคยได้ยินอืม
ก็เคยได้ยินเนี่ยแถวชลบุรีก็มี
อ่า
อ่า
ชลบุรีก็มี
มอเตอร์เวย์ไงตรงนั้นเนี่ยอืม
มอเตอร์เวย์พวกเนี้ยทางบายพาสเลี่ยงเมือง
ก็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 
เลี่ยงเมือง
ก็เหมือนกันกับหัวใจอาจารย์
อ๋อ
อ่าในเมื่อเลือดมันไปไม่ได้เขาก็ต้องทำแบบรถมันติดอ่ะ
อ่า
เออ
ก็ต้องโยงใยกันไปให้มันทั่ว
สร้างทางใหม่
ฉะนั้นการการที่หัวใจเราเนี่ยอ่าดูดเลือดสูบเลือดมาไม่ไหวเนี่ยก็ต้อง
ค่ะ
ก็ต้องใช้เส้นเลือดเทียม
เออ
อ่าบางครั้งอาจจะใช้เลือดเส้นเลือดจริงแต่ไปเอาตามเส้นเลือดขา
อืม
อ่าเส้นเลือด
อืมเส้นเลือดในร่างกายเรานี่นะ
ในร่างกายเราครับ
อ่าอ่า
อ๋อเหรอ
อ่าถ้าไม่มีจริงก็ใช้เส้นเลือดเทียม
อืม
คราวนี้ก็ต้องโยงอีกฝั่งหนึ่งไปหาอีกฝั่งหนึ่งนะครับเพื่อให้เลือดมันมาถึงปุ๊บมันมาตรงมันตันมันไปไม่ได้มันก็จะย้อนลงมาเนี่ยครับ
ค่ะ ก็ไปบายพาส
บายพาสมาอ๋
ครับอันนี้
อ
อ
นิยมกันแต่ว่าค่าใช้จ่ายค่อนข้างจะสูงเพราะว่ามันผ่าหัวใจแหวกเลยหัวใจก็เต้นปึ๊กปึ๊กปึ๊กอยู่ในขณะที่เขาผ่าอันนี้ก็ต้องเตรียมไว้สามแสน
ืม แพงกว่าอีกอ่ะ วาย อืม อือหือ
ครับนี่คือค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับหัวใจ
อืม อันนี้หมายถึงว่าราคาแบบราคากลางใช่ไหม
ค่ะ
ค่าค่ากลาง
แพงกว่านี้ก็มี
อุ้ยถ้าเอกชนก็ว่านไปตาม
จะจะอยู่ประมาณเนี้ยใช่ไหมคะ
ตามสถานะ
เออเอานี่ราคากลางแบบราคาแบบ
ครับ
อืม
กลางแบบถูกอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ครับ ฉะนั้นปัญหาเหล่านี้ก็คือแก้กันประมาณนี้แต่วัน
อืม ค่ะ
อืม
นี้ เอนไซม์เจนิฟู้ดก็มีบทบาทอีกอาจารย์
เออ
ค่ะ
กับเกี่ยวกับพวกไขมันหัวจงหัวใจพวกเนี้ยได้ผลเร็ว
แล้วแล้วเอนไซม์ไปเกี่ยวอะไรกับ
ยังไงอะ
ก็
ทางการทำบายพาสหรือบอลลูนหรือทำอะไรมันมัน
คืออย่างนี้ไม่ได้เกี่ยวข้อง
มันมันมันสร้างได้หรือเปล่า
ไม่ได้เกี่ยวข้องกับในการตรงนั้นแต
ไม่ได้เกี่ยวข้อ่ง
ค่ะ
เอนไซม์เนี่ยเขาไปเร่งปฏิกิริยาข้างในให้ซ่อมแซมตัวเองทีเนี้ย
ค่ะ
อ่ามันมีความมหัศจรรย์ตรงที่ว่า อวัยวะร่างกายเราปกติแล้วเขาจะทำหน้าที่ซ่อมแซมตัวตัวของมันเองนะอาจารย์ตัวใน
อืมอืม
อืม
บกพร่องเขาจะทำหน้าที่ซ่อมของเขาเอง
ซ่อมแซม ค่ะ
นะครับโดยเฉพาะกลุ่มเซลล์ต่างๆเนี่ยอ่าแล้วก็เขาจะซ่อมอย่างแผลเราเนี่ย
ซ่อมเซลล์
อืมอืม
ถ้าแผลเราอ่ามีโดนมีดปาดเฉยๆเนี่ยอ่าปล่อยไว้มันก็หายได้
โดนมีดบาด
ครับ
มันก็ซ่อมแซมของมันขึ้นมาได้
อืม ค่ะ
อ่านั่นก็คือถ้าไม่ติดเชื้ออย่างอื่นก่อนนะครับอ่าฉะนั้น
อืม
ในร่างกายข้างในเหมือนกันมันเย็บไม่ได้มันอะไรไม่ได้มันก็จะซ่อมแซมบังเอิญขบวนการซ่อมแซมเนี่ย อ่ามัน เขาเรียกว่า มันหมดอายุหรือว่า
เสื่อมไป
อ่ามันเสื่อมแล้วอาจารย์ มันไม่สามารถที่จะมีแรงไปซ่อมแซม
อืม
อ่าตัวเก่าก็เสื่อมไปตัวใหม่จะขึ้นมาก็อ่อนแรง
อ
ค่ะ
ฉะนั้นพอเอนไซม์
ืม
อ่าเจนิฟูดกินเข้าไปเนี่ยปุ๊บเขาจะไปสร้างภูมิคุ้มกันก่อน
ค่ะ
ไปเร่งอ่าอวัยวะตรงนั้นให้ตื่นตัวพอตื่นตัวเราจะรู้สึกเลยสามวันห้าวันจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีอะไรผิดปกติในตัวฉะนั้นอาการพวกนี้มันจะเร็วอ่าโดย
อืม อืม
อืมครับ
เฉพาะอ่าถ้าเส้นเลือดตรงไหนเนี่ยมันมันตีบอยู่แล้วไขมันย่อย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 ในตัวนี้จะย่อยอ่าหน้าที่ย่อยไขมันเพราะว่าเหมือนกับส่งช่างลงไปในตัวเราเนี่ยนะครับอ่าเจนิฟูดเนี่ยมีสามร้อยเจ็ดสิบชนิดตัวเอนไซม์
อืม ค่ะ อืม โอ้
ต่อหนึ่งซอง
ค่ะ
ฉะนั้นพอลงไปก็เท่ากับช่างลงไปสามร้อยเจ็ดสิบคน
อ๋อ
อ๋อ
อ่าตรงไหนไม่ดีเขาก็จะซ่อม
เข้าไปซ่อมบำรุง
ถูกต้องครับ
เออพี่น่าเรากินเราเรากินเอนไซม์เจนิฟูดเราบอกเอ๊ะทำไมเอนไซม์ดูมันฉลาดเหลือเกินนะ
เออ มีหน้าล่ะอาจารย์วิ่ง
ครับ
มัน
งานได้ดูไม่รู้จักเหน็ดจากเหนื่อย
ครับ
เออก็งงๆอยู่เอ๊ะทำไมมันฉลาด
ก็ก็เร่งทุกจุด เร่งทุกจุด
เออ เนาะ
มันที่ไปฟื้นฟูนู่นฟื้นฟูนี่ไปหมด
ครับ
เออ
ฉะนั้น
อ๋อนั่นสามร้อยเจ็ดสิบชนิด
ครับมัน
เหมือนช่างสามร้อยเจ็ดสิบคนลงไปใน
เป็นเอนไซม์อย่าง
ครับลงไปเลย
ร่างกายเรา
เงี้ยเหรออืม
ไอ้ตอกตะปูงัดแงะอะไรมันมีหมดครบหมด
อืม
ฉะนั้นวงจรตัวเนี้ยมันก็จะเดิน
เออ
ค่ะ
ได้ปกติ ครับ
อืม
ร่างกายเราก็จะกลับมาหมุนเวียนว่าเหมือนกับเราเป็นตอนเป็นหนุ่มเป็นสาว
อ๋อ
ไปฟื้นฟูอะไร
ใช่
ครับร่างกายข้างในมันก็คือบางคนเนี่ย
อย่างเงี้ยนะอืม
ที่ได้มีโอกาสสัมผัสเนี่ยอาจารย์โอ้โหโรคมันหนักจนจน
อืม
จนไม่รู้เขาจะทำยังไงแล้วเขาก็มาเออเขาหมดหวังเขามานอน
หมดหวังไปแล้วใช่ไหม
นอนรอ
อืม
อืม
นอนรอความหวังหรืออาจจะรอความตายก็ว่ากันไป
ค่ะ
ส่วนใหญ่จะรอความตายมั้ง
อืม
ครับ
เพราะว่า
สุดท้ายแล้ว
อืม
มันหมดหวังจะรักษาแล้วไม่ใช่เหรอจะหวังอะไรอีกอ่ะ
สุดสุด ครับสุดท้ายแล้วก็ เอ๊ะไหนๆก็จะตายแล้วเขาบอก
เออเออ
ต้องลองดู
เอาลองหน่อยสิมันเป็นยังไงเจนิฟูดเห็นเอาคอการันตีดีนะ
เอาละแสดงว่าเท่าทุนคือ ลองก็ตายไม่ลองก็ตาย
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
เพราะยังไงก็ต้องตายอยู่แล้วใกล้ตายแล้วเนี่ย
ครับ
ตายช้าตายเร็วนะ
เอออืม
ปรากฏว่า
อืม
เออไงพอลองแล้วเป็นไง
พอทาน ทานเข้าไปแล้วสู้ซ่าขึ้นมาเลยทีนี้
เออ
อืม
อ่าเลือดก็หมุนเวียนได้ดีขึ้นอ่าที่มันสกปรกในเลือดสารพิษตกค้างอะไรต่างๆก็ถูกอ่าเอนไซม์กลุ่มต่างๆก็ทำหน้าที่ย่อยสลายเลือดมันก็เริ่มมีการอ่าหมุนเวียนได้สะดวกขึ้น
ค่ะ
ชามือชาเท้าแรงต่างมันก็เลือดก็ไปถึงพอไปถึงคนเราก็มีชีวิตชีวาขึ้นอาจารย์
อือฮึ
เออ
ค่ะ
อ่าจากนอนกระจองเนี่ยลุกขึ้นนั่งได้อ้าว
อ้าว
โอ้
เดินได้อะครับกินได้
อ้าว
อ่าสุดท้ายก็
อ้าวชีวิตเริ่มต้นชีวิตได้เริ่มต้นอีกแล้ว
ร่างกาย
อ
ครับ
โอ้โห
ืม โอ้ฟื้นฟูได้จริง
ไม่เงินเท่าไหร่ก็ซื้อไม่ได้แบบนี้เฮาลิซ่า
อืมใช่ใช่ใช่
จริงไหม
จริงถ้าสุขภาพดีนะ
คนเราเนี่ยถ้าเราจะตายเราจะ
ไม่ต้องมีตังค์เยอะหรอกแค่แบบ
ถ้าเราบอกเฮ้ยถ้าเราจะตายตายพรุ่งนี้ขออยู่อีกหนึ่งเดือนหนึ่งตอนนี้ผมมีสมบัติทั้งหมดอยู่พันล้านขอจ่ายสักร้อยล้านได้ไหมครับอยู่สักเดือนหนึ่ง
อ่า โอ้โห
มีปัญญาไหมมีใครมีใครขายไหม
ต่อให้มีเงินขนาดนั้นก็ซื้อไม่ได้
ไม่มีครับ ไม่
ซื้อ
นะ
ได้ครับ
ไม่ได้อะพรุ่งนี้จะตายอยู่แล้วเนี่ยมัน
อืม
ครับ
ระบบพังหมดในร่างกายมันเตรียมตายอยู่แล้ว
ค่ะ
ยังไงไงพรุ่งนี้ก็ต้องตายผมขอจ่ายสักร้อยล้านแล้วก็อยู่อยู่สักเดือนหนึ่ง
<laughs> เออแต่เอนไซม์เอนไซม์นี่ช่วยฟื้นฟูได้
ไม่มีใครขายได้ครับ โอ
ครับเอนไซม์ก็ช่วยได้
อื้ม อืม
สุขภาพแย่ครับไม่มีทางแก้ก็หันมาหาเราครับเจนิฟู้ด
อ่า
อืมไอ
สามารถที่จะมีคำตอบอีก
ต้อง
อืม
ทางหนึ่งครับ
ลองครับ ไม่ลองไม่รู้นะครับเอนไซม์เจนิฟูดเนี่ยผมเองเนี่ยลองมากับตัวเลยชอบจริง
ค่ะ
ทุกวันนี้เนี่ย ผมนี่จัดได้ว่าเป็น สาวกเอนไซม์เลยนะ
ครับ
อืม
ตื่นเช้ามาต้องสองซองก่อนเพราะเรารู้สึกว่าพอปั๊บรู้สึกเอ้ยร่างกายเราเปลี่ยนแปลงเฮ้ยรู้สึกว่าดีแล้วมันกระฉับเฉงมันโอ้รู้สึกว่าทำงานเนี่ยไม่มีหมดพลัง
อืม อ่าโอเคนะ
อืมสุดยอดจริงๆ
พลังไม่หมดแต่เวลาหมดนะคะ <laughs> กฎหมายฮาเฮกับเจนิฟู้ดวันนี้หมดเวลาเท่านี้นะคะ
<laughs>
เดี๋ยวคราวหน้าจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพน่ารู้อะไรมาฝากอีกติดตามครั้งหน้านะคะวันนี้เราสามคนลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ